สวัสดีสวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Leftover แปลไทยก็คืออาหารเหลือ เรื่องย่อของเกมนี้เขาเขียนมาว่า วันนี้ เรา กลับบ้านมาเจ็ด เอ้ยไม่ใช่สิ วันนี้ เรานอนอยู่บ้านอยู่ดีๆ แล้วแม่ก็มาเรียกทักเราว่า เออ พอดีทำกับข้าวเหลือเยอะเกิน เอาไปให้เพื่อนบ้านหน่อย และเราก็เป็นพวกแบบ เงียบๆเก็บตัวก็ไม่ถนัดที่จะคุยกับใคร แต่ว่าก็ต้องทำเพราะแม่สั่ง คอนเซปต์แบบ ง่ายๆ แต่ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง ไป กดคลิกซ้ายเพื่อกด ลูกจ้าแม่ต้องการให้ลูกช่วยหน่อย ครับแม่ พอดีแม่ทำอาหารไปเยอะเยอะไปนิดนึงอะนะ ช่วยเอาอาหารไปให้เพื่อนบ้านหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไม่ไม่ได้ได้ไหมอะ เอาเถอะนะลูก พวกนั้นไม่กัดลูกหรอก รู้ไหมว่าวันหนึ่งเดี๋ยวลูกก็ต้องดูแลแม่ เข้าใจไหม อย่าทำตัวให้เหมือนพ่อของลูกล่ะ โอเค แม่ทิ้งเอาไว้สิบกล่องอะ ช่วยหยิบขึ้นมาหน่อยได้ไหม อันนี้เดี๋ยวแม่ ขอโทษทีนะที่ทำให้ลูกต้องมีปัญหา แต่ว่าเย็นนี้แม่ยุ่งมากเลยอะ แม่รู้ว่าลูกไม่เคยคุยกับคนแปลกหน้า แต่ว่า ลูกคงจะไม่ทำให้แม่ผิดหวังใช่ไหมลูก ครับ โอเคครับ ครับแม่ ไปก็ได้ กูเตี้ยจังวะ โอ้โห กูเตี้ยกว่าโต๊ะอีก <laughs> นี่กูกี่ขวบวะเนี่ย ทุกอย่างในบ้านคือใหญ่ แสดงว่าพ่อกับแม่เราทะเลาะกันใช่ไหมเนี่ย เพราะรูปครอบครัวคือมีสามคนหมด ไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าเพิ่งกลับมาหลังจากที่ลูกจะทำเสร็จนะ ก็คือให้เราส่งครบสิบกล่อง โอเค เราอยู่ เราอยู่ชั้นบนสุด ชั้นที่เก้า เรามาจากห้องนี้ใช่ไหม โอเค ก็ต้อง เริ่ม ผิดบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู สวัสดีครับ สวัสดีเออ หน้าไกลจังเลย โอ้ว่าไงไอ้ตัวเล็ก อ๋ เธอเล็กจากข้างประตูนี่เอง อะไรพาเธอมาเหรอจ๊ะลูก อะไรคิด ข้าวครับ โอ้ อะไรนะเนี่ย อืม ของโปรดของฉันเลย อย่าลืมฝากขอบคุณพ่อแม่เธอด้วยนะ อ้อ แล้วเธอเป็นเด็กดีหรือเปล่าเนี่ย ครับ น้องเป็นเด็กดีครับ อืม ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ อย่าลืมที่จะดูแลครอบครัวของเธอด้วยล่ะลูก ฝันดีนะจ๊ะ <laughs> รู้สึกหวาดกลัว ยืนหน้ามาสักใกล้เลย ชิปไม่ได้ โอเค ชั้นแปด กักกักกัก สวัสดีครับ มีของมาส่งครับไอ้ยกูไม่ใช่เดลิเวอรี่ มีข้าว ต้องการอะไร ข้าวครับ กลิ่นหอมดีนั่นน่ะ ที่ฉันต้องจ่ายมาหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ต้องครับ <laughs> โง่อะไรขนาดนี้ เอ่อ โอเค ข้าวครับ สวัสดีครับ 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 ทำไมต้องยื้ออือ <laughs> ยืนหน้าไกลชิบไป เอิ่มหืมมีอะไร ข้าวครับ ของเหลือเหรอ ไม่มีใครอยากได้หรอกนะ อีฉันรู้สึกขนลุก เดี๋ยวนะ นี่นายเป็นลูกของ เกลียดคำว่าชิคว่ะ <laughs> ลูกของแม่สาวสวยจากชั้นเก้างั้นเหรอ กูตอบไม่ได้ไหมอะ ตอบตามตรงก็ได้ ค่ะค่ะค่ะครับ อืม แสดงว่ากินมันก็ต้องอร่อยอย่างเงี้ยสินะ กำลังอุ่นอยู่เลย I feel disgusting รู้สึกขยะแขยง เหลือเจ็ดกล่อง ข้าวครับ ขอกำแพง เปิดก็ว่ามีคนอาบน้ำอยู่ ค่อยมาที่หลัง โอเค ชั้นเจ็ดนะ ข้าวครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีเว้ย ข้าวครับ ต้องการอะไรหนู ยุ่งอยู่ ข้าวครับ เอาจริงดิ อืม ไม่รู้แฮะ ได้หรอมั้ง รู้เลยไหม วางไว้ข้างนอกแล้วกันนะ ขอบคุณ ครับ ยื่นหน้าไปได้ด้วยวะ ยื่นดีกว่าทำตัวเสือกขี้เสือกหน่อย อืมฉันทนไม่ไหวแล้วแม่จ๋า ทำไมกลับมาเร็วนักล่ะ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ ต้องส่งของให้เสร็จก่อนอะ แต่ว่าแต่แต่แต่ว่าแม่ครับ ขอโทษนะจ๊ะลูกแม่กำลังยุ่งอยู่นะ ไปคุยกับเพื่อนบ้านก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรมากใช่ไหมล่ะ ลูกทำได้อยู่แล้ว ออกไปซะแล้วทำให้แม่ภูมิใจหน่อย ครับครับแม่ครับ เมื่อกี้กูค้างอยู่ชั้นอะไรนะลืม ชิบหาย อ๋อเราค้างไว้ชั้นเจ็ดโอเคโอเคสวัสดีครับข้าวครับ มีใครอยู่ไหมครับ โอ้ โอ้ยไกลเกิน แม่แหมใครมาละเนี่ยน่ารักซะด้วย มาทำไมเหรอจ๊ะ ข้าวครับ แม่แม่แม่ ฉันมีน้ำใจอะไรขนาดนี้ เหนื่อยนะสิต้องเดินขึ้นลงขึ้นลงบันไดอย่างนี้ทุกวันน่ะ เข้ามานอนพักสักหน่อยไหมล่ะ อ่า ถ้าถ้าเกิดเราตอบตกลงอะก็ได้ครับ ช่างเป็นผิวที่ดูงดงามอะไรขนาดนี้ ปากอย่างนี้กลัวไม่ใช่คนเลยเย้ย ฉันสัญญานะฉันจะทำแบบเบาๆโอ้โหทำอะไรกูเนี่ย ไอ้เฮียเราเดินสะอื้นออกมา ฉันทนไม่ไหวแล้วแม่จ๋า ลูกเอาจริงดิลูกกลับมาทำไมอีกรอบ นี่ลูกพยายามทำให้แม่โกรธหรือยังไงแต่ว่าแม่ครับ พอแล้วลูก นี่ลูกคงทำอะไรที่ไม่ควรทำไปลงไปใช่ไหมล่ะ อย่ายื่นหน้าไปเสือกในเรื่องของชาวบ้านจะเป็นปัญหาเข้าใจไหม อย่าทำให้เหมือนเป็นพ่อของลูก อย่าทำตัวเหมือนพ่อของลูกพูดผิด แบบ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 แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ากูโดนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กูว่ากูตัวเด็กอะตัวเด็กแม่งโดนข่มขืนแน่เลยไอ้เหี้ย คำว่า gentle คำว่า gentle มันใช้เวลา อืมกูควรอธิบายดีไหมวะ <laughs> ไอ้เหี้ย กินเด็กไอ้สัตว์ สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับเหมือนไม่มีใครอยู่โอเค ชั้นห้าชั้นห้าชั้นห้า ชั้นห้าเหลือห้ากล่อง สวัสดีครับ ฉันไม่อยากคุยกับเธอเธอแกล้งฉันตอนที่อยู่โรงเรียนโอเคสวัสดีครับ ดูเหมือนไม่มีใครอยู่บ้านโอเคชั้นห้าไม่มีมีบูลลี่อยู่คนหนึ่งคน แต่เราไม่อยากจะคุยด้วย ประตูเปิดอยู่วะเดี๋ยวค่อยแล้วกัน สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับ ไม่มีใครอยู่ เอาละถ้ากูจะเสือกกูต้องเสือกให้สุด ฮัลโหลครับ อาหารฉันได้กินอาหาร โอ้ my gosh ขอบคุณ ฉันทนไม่ไหวแล้วแม่จ๋า ไอเด็กเฮียนี่ไม่เคยเห็นคนพิการไอสัตว์ มันต้องตกใจขนาดนั้นเลย แค่อีกครั้งเดียว แม่แม่แต่แต่แต่เขา ถ้าลูกกลับมาอีกแค่ครั้งเดียว แม่จะสอนลูกในสิ่งที่ลูกจะไม่มีวันลืมเลยลูกได้ยินไหม ก็แค่ทำในสิ่งที่แม่บอก มันยากตรงไหนฮะ เออโดนแม่ดุอีกแล้ว เออลืมด้วยเมื่อกี้ถึงชั้นอะไรแล้วอะ เตอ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 โดนแม่ดุแล้วโดนแม่ดุอีกแล้ว ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับ เออมีสักที เหลือทั้งสี่กล่องเลยเหลือเยอะเลย จ้ะมีอะไรต้องการอะไรเหรอ ข้าวครับ โอ้พระเจ้ามาในจังหวะที่ดีเลยนะเนี่ย ฉันเกือบจะกินไอเออช่างมาเถอะขอบคุณนะ เฮ้ย ปกติฉันจะมีอาหารมาวางไว้ตรงนี้นะ แต่รู้สึกว่าจะมีเด็กที่ไหนไม่รู้ว่าเด็กจากโรงเรียนไหนไม่รู้พยายามที่จะขโมยมันอะ และฉันคิดว่าเธอทำสำเร็จซะด้วยสิ ฮ่าบ๊ายบายนะ เดี๋ยวนะไอเด็กในโรงเรียนเด็กที่อยู่ในระดับโรงเรียน หรือว่านั่นจะเป็น ใหญ่บูลลี่นั่นหรือเปล่า สวัสดีครับ มีคนอยู่ไหมครับ โอ้ลุง <coughs> ทำเสียงไงดีวะ อืมมีอะไรเหรอ ข้าวครับ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันยังไม่หิวน่ะ เอออยากจะคุยกันหน่อยไหมล่ะ ครับได้ครับไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว โอ้ขอบคุณมากนะไม่ได้มีคนที่จะคุยกับฉันมาสักสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เธอก็เห็นใช่ไหมล่ะ เมียของฉันน่ะเขาผ่าจากไปนานแล้วน่ะ ฉันก็ รู้สึกเหงา อยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะนะ โดยเฉพาะที่นี่เนี่ย โดยเฉพาะเลย อย่างตัวอย่าง มันเหมือนกับว่าฉันรู้สึกว่าเมื่อเหมือนเป็นเมื่อวานเลยนะที่ฉันจะได้เจอกับภรรยาของฉัน ในจังหวะเดียวกันหนึ่งก็ว่ามันก็เป็นเพียงแค่เมื่อวานเลยนะที่ฉัน โอ้ย ที่ฉันได้ ถือเขาเรียกว่าถือหรืออุ้มวะ อุ้มร่างกายที่ไม่มีชีวิตของเธอในมือฉันน่ะ เวอ อายะ <laughs> พร้อมกับมีดที่ปักอยู่ที่คอหอยของเธอน่ะโอ้โห แล้วก็ ฉันก็พยายามที่จะตัด อกของเธอแล้วนะไอ้หนู คุณตาน่ากลัวจังเลย บอกฉันทีได้ไหมล่ะไอ้หนูเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดไหม ที่คนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่จะโดน ฆาตกรรมมันนะ เอ่อ ผิดไหมวะ อ่ามันมันก็ผิดอยู่นะครับ พยักหน้าสิเฮ้ย แล้วเธอคิดว่า ความโมโห นี่เป็นเรื่องปกติที่จะทำร้ายคนที่เธอรัก หรือเปล่าล่ะ มันมันก็ผิดนะครับ แล้วเธอคิดว่าการฆาตกรรมเนี่ยควรที่จะถูกลงโทษหรือเปล่า มันมันมันก็ควรนะครับ แล้วถ้าเธอรู้ว่าคนที่เธอรักน่ะอย่างตัวอย่างอย่างแม่ของเธอน่ะ ข้าเป็นฆาตกรแล้วนะ เธอคิดว่าแม่ของเธอควรจะถูกลงโทษหรือเปล่า อ่า อ่า ถ้าเป็นแม่กูเหรอ แม่ในเกม ถ้าเราตอบว่าถ้าเราตอบว่าไม่นะ ไม่อะครับ แหมซึ่งลำเอียงอะไรขนาดนี้เลยหนู ทั้งหมดที่ฉันต้องการก็แค่นี้แหละนะ ขอบคุณที่มาสร้างความบันเทิงให้ไอ้แก่คนนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ไว้เดี๋ยวเรามาเก็บ คำพูดที่เราคุยกับคนแก่นี่ ที่หลังแล้วกัน ชั้นหนึ่งแล้วจ้า กักกักกักมีคนอยู่ไหมครับไม่มีใครอยู่โอเค มีคนอยู่ไหมครับ เอ้ยไกลจังเลยโอ้ไง แม่มันเป็น ประเพณีใหม่หรือไงเนี่ยในการที่เพื่อนบ้านจะมาใหม่อะนะไม่อะครับแค่แค่ เรื่องปกติ พายปะปะชะ เอ้ย มึงให้กูใส่หน้าสักทีสิวะ ต้องกูต้องพยักหน้าเหรอ กูต้องพยักหน้าเหรอ เฮ้ย เกมมึง เกมมึงกวนตีนกูแล้วติด ช่วยด้วยเกมติดบั๊ก มันต้องให้ตอบแบบพยักหน้าหรือส่ายหน้าแค่นั้นแหละ ไม่ครับไม่ต้องครับไม่ครับกูออกไม่ได้ครับช่วยด้วย โอ้กูต้องคลิกขวาโอเค โอ้พระเจ้าใช่โอ้ยขอโทษทีนะไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนนะ <laughs> โอ้อันนี้มันเรียกว่าอะไรเหรออืม อืมขอโทษทีนะแต่ มันอาจจะ ทำให้เธอรู้สึกไม่ดีนะแต่ว่ามันแบบ มันดูเป็นเมือกเมือกยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ขอบคุณนะ ฉันคิดว่านะ ชิหายแล้วนั่นมันลูกตา มีลูกกระตาอยู่ในข้าวผมเหรอครับ อะไรวะเนี่ย ฮัลโหลครับ แค่อยู่ไหมครับ ง่ายง่าย นี่มันใช่ไอเด็กขี้แยคนนั้นไหมน่ะ โอ้นี่ดูนี่คือทำนี่เด นี่คือทำได้โดยที่ไม่มีป้าป้าหรือมัมม้าเลยเหรอ แหมอาหารตรงนั้นมันกลิ่นหอมดีนะเอาไหมฉัน เอาไปอีดอก <laughs> ในที่สุดไหนก็เข้าใจในเรื่องที่มันเป็นปกติสักทีนะ มันเกิดขึ้นไวมากอ่านไม่ทัน เหลืออีกกล้องเดียวจำได้ว่ามีเพื่อนของพ่อของพ่ออยู่ที่ชั้นเจ็ดแล้วก็ที่เด็กที่พูดก็คือ หืม คิดว่าฉันเป็นคนที่ขโมยอาหารนั้นเหรอ <laughs> ถูกแล้วกูนี่แหละเป็นคนขโมย แล้วฉันก็เอาไปซ่อน ก็ต้องสอนไอ้หมอนั่นไม่ให้เข้าใจอะไรสักบ้างอะนะ หมาของฉันมาเลียฉันทุกวัน ขยักขยงเป็นบ้า <laughs> ตอนนี้ไอ้หมานั่นมันก็คงหิวแล้วนะ อย่าคิดที่จะทำลายแผนของฉันเชียวนะ อีเด็กเหี้ย เราก็เหลือที่ชั้นเจ็ดใช่ไหมโอเค ก็คืออันเนี้ยเหรออาหารหมา อ๋อ ก็ว่าทำไมมันถึงได้เด่น ฉันเจออาหารที่โดนขโมยแล้ว แต่มันอยู่ชั้นไหนวะกูลืม สมองฉันมันก็ ความจำไม่ค่อยดี อุ้ยเหี้ย <laughs> กูตกใจกับอะไรเนี่ย สวัสดีครับ สูงจัง ง่ายไงเธอจะเด็กจากชั้นเก้าใช่ไหม น่ารักนะเนี่ย ทำไมมาทำอะไรคนเดียวกลางค่ำกลางคืนคนเดียวล่ะ อืม ข้าวครับ โอ้แหม น่ารักจริงๆเลย เหนื่อยไหมล่ะลูก โอ้ว้าว แม่ของเธอทำให้เหรอเนี่ย ฉันจะต้องรู้สูตรของเธอสักหน่อยแล้วสินะ ถึงกระโทรเลยเหรอ โอเค ไง ไฮราลี่เหรอ ไฮราลี่หรือฮิลลี่ ไงไฮราลี่ฉันเองนะลอร่า ใช่ใช่เด็กของเด็กของเธอน่ะเพิ่งจะส่งมาให้ฉันเอง เคนเนตนี่เป็นผู้ชายที่โชคดีจริงๆนะที่เธอมาทำอาหารให้เขาแกให้แดให้เขากินทุกวันนะฮะ หมายความว่ายังไงว่าเคยนะ อ้าให้ฉันเดานะ เขาเล่าเรื่องของพวกเราไว้ให้เธอฟังแล้วใช่ไหมล่ะ คุณแม่กูตกใจ ฮะ หมายความว่ายังไงนั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอพูดน่ะ <gasps> อี โรคจิต เธอยังขยับไปไหนนะอีหนู ฉันต้องหาฉันต้องไปหาแม่ อ้า กูโดนจ้วงตาย โอเค โอเค เวงไปหาแม่กดชิปก็ไม่ได้เวงฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลย เวงไอ้หนูเวงมึงวิ่งได้แค่นี้ช้าเหลือเกินชีวิตกู ห้องไหนละวะ กลับบ้าน เก่งมากจ้ะลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ ตอนนี้ก็กลับไปที่ห้องแล้วก็กลับไปนอนได้แล้วนะ เดี๋ยวแม่จะจัดการกับของเหลืออะไรสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราไปคุยกับ เดี๋ยวขอไปคุยกับชายแกอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวสรุปเกมให้ฟัง เอาข้าวไปอย่ามายุ่งกับกูครับ เอาข้าวไปแล้วไม่ต้องมายุ่งกับกูครับ ไม่ ไปครับ เอาข้าวไปแล้วไม่ต้องมายุ่งกับกูครับ ไปครับ น่ากลัวเหลือเกินพวกกินเด็ก โอ้ เพิ่งเห็นว่ามันพูดว่า ดี โอ ดี โอ แล้วคำต่อไปถ้าเกิดเป็นคำว่า G ก็คือ dog ฉันเกือบจะกินหมาของตัวเอง อ๋ออีดอกผู้หญิงคนนั้นคือแบบ มันเกือบทำให้เจ้าของต้องแดกหมาตัวเองเพราะว่าหิวข้าว ไอ้สัตว์ เด็กเหี้ยชิบหาย อ๋อนี่คุณตา กูหาตั้งนานตาเอ้ย หาไม่เจอจำไม่ได้ว่าตาอยู่ชั้นไหน ข้าวครับคุณตา โอ้ขอบใจมากเลยหนูแต่ตอนนี้ฉันจะไม่หิวหรอกนะ มาคุยอะไรกันหน่อยไหมล่ะ ได้ครับ ได้ครับ เออ นี่ไง บอกฉันหน่อยสิหนู นายคิดว่ามันเป็นเรื่องผิดหรือเปล่า ในการที่จะ ในการที่คนที่ไม่รู้อิโนแหละอิโนอิเนะจะโดนฆาตกรรมน่ะ เมื่อกี้เราตอบผิดไปแล้วใช่ไหม รอบนี้เราจะ แหม ฉันรู้สึกกลัวเลยนะเนี่ย ที่มีสัตว์ประหลาดตัวน้อยมาอยู่ที่หน้าประตูของฉันน่ะ คุณตาครับ จ้วงกูอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย <laughs> เอาใหม่ นายคิดว่ามันเป็นเรื่องผิดหรือเปล่าที่คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่จะถูกฆาตกรรมน่ะ ผิดครับ ผิดครับ อย่าจ้วงผมเลยนะครับ แล้วเธอคิดว่าความโกรธจากคนธรรมดาน่ะ มันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่จะ มาลงความโกรธที่คนรักแหละ มันก็คงธรรมดาหรือเปล่าครับ นายคิดว่าการที่ฆาตกรน่ะ เอ้ย การฆาตกรรมน่ะควรจะถูกลงโทษหรือเปล่าครับ แล้วถ้าเกิดนายไปรู้ว่าคนที่นายรักอย่างเช่นแม่ของนายเป็นฆาตกรน่ะเธอควรจะถูกลงโทษหรือเปล่า ไอ้ครั้งที่แล้วเราตอบว่าไม่เนอะก็อาจจะควรนะครับ แม้ จริงใจ และไร้และและอะไรวะ ช่างจริงใจและใส่ซื่อเหลือเกินนะไอ้หนู มันเหมือนกับว่าทั้งหมดมันจะไม่เสียหายไปเลยนะ เข้ามาในนี้แล้วก็มานั่งพักเถอะนะไอ้หนู ฉันยืนยัน โอเค ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับแม่ของเธอนะหนู เดี๋ยวลุงจัดการให้เอง อ๋อ ก็ถ้าเกิดเราคุยกับลุงแล้วถ้าเกิดเราบอกว่าการ การฆาตกรรมของแม่ก็คือง่ายๆเหมือนเราพูดประมาณว่าแม่เราควรดูเราแม่เราควรถูกลงโทษ ลุงกูก็จะไปจัดการให้ โดยการไปฆ่าแม่กู โอเค ก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ โอเคก็ได้เวลาสรุปเกม ก็ถ้าเกิดเราสังเกตจากผู้หญิงที่อยู่ชั้นชั้นไหนนะ ที่ว่าที่ตกใจว่าเป็นประเพณีใหม่ของตึกนี้ นางบอกว่าไปเห็นลูกตาในกล่อง แล้วก็ต่อจากที่ อ่าพี่สาวคนสวย พี่สาวคนสวยโทรโทรคุยกับแม่เราอะแล้วบอกแล้วได้ยินคำว่าเคย ก็ง่ายๆเนื้อเรื่องง่ายๆเลยแม่เราอะ เอาพ่อมาแดก <laughs> เอาพ่อมาแดกแล้วอาหารมันเหลือก็เลยเอาไปแจกจ่ายให้คนในหอกิน ด้วยความมีน้ำใจ แล้วอีเมียน้อยอีเมียน้อยที่โทรคุยกับแม่เราอะ แม่งรู้ว่าโดนฆ่าก็จะมาจ้วงกูให้ตายแต่กูวิ่งขึ้นห้องทันถ้าวิ่งไม่ทันก็โดนจ้วง <laughs> วิ่งขึ้นห้องทันเสร็จปุ๊บ แม่บอกว่าเดี๋ยวจัดการให้แล้วถ้าสังเกตดีๆแม่กูถือมีดอยู่ ก็คือแม่กับอีชูจะไปไฟกันจะจะซัดกันแล้วเราไม่เห็น <laughs> แม่งโคตรอยากเห็นมันคงเป็นฉากในอนิเมะที่แบบโคตรเท่ นั่นแหละค่ะเนื้อเรื่องคร่าวๆของเรื่องของเหลือ Leftover โอเคสนุกดีเข้าใจง่าย และเจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย